สวัสดีค่ะ มาติวกับ Teacher Yabel ค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อสำนวนไทยนะคะ ทบทวนกันหน่อย หลายๆคนอาจจะเคยเห็นสำนวนไทยหลายๆคำแล้ว แต่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้ความหมายเนาะ ก็มีทั้งอันง่ายและอันยากเนาะ ที่เห็นบ่อยๆ แล้วก็ที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ มาลองซิว่า เรามีความชำนาญแค่ไหนกับสำนวนไทยนะคะข้อแรกถ้าพร้อมก็ลองทำก่อนได้เลย แล้วก็เฉลยพร้อมกันเลยนะคะ หยุดไว้แล้วก็ทำดูว่า ถูกหรือเปล่านะคะ เริ่มเลยนะคะ คนที่ทำเสร็จแล้วเนาะ ทำบางสิ่งเพื่อให้อีกฝ่ายเสียขวัญหรือกลัวนะคะกอไก่บอกว่าขิงก็ราข่าก็แรง ขอไข่เชือดไก่ให้ลิงดู คอควายเจือเกลือจิ้มเกลือนะคะ งองูเขียนเสือให้วัวกลัวนะคะ อันนี้เรามาตัด choice กันนะคะ ไอ้เกลือจิ้มเกลือก็คือเหมือนกับว่าความรุนแรงต่อความรุนแรงเนาะต่างคนต่างไม่ยอมกันต่างคนต่าง ต้องแบบแก้แค้นให้สาสมที่สุดนะคะ ข้อนี้ไม่ใช่ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อข่มขวัญนะคะ กาไป แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อ ขิงก็ราข่าก็แรง นะคะ ก็ต่างฝ่ายต่างรุนแรงเหมือนกันไม่ยอมกันไม่มีใครยอมใครเหมือนกัน เป็นลักษณะเหมือนเกลือจิ้มเกลือนะคะ ข้อนี้ผิดเนาะ ทีนี้จะมีข้อที่ใกล้เคียงกันก็คือข้อขอไข่กับข้ององูนะคะ ข้อขอไข่บอกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู อันนี้เหมือนทำ ข่มขวัญเหมือนกัน นะ เหมือนข่มขวัญนะข้อนี้ งองูบอกว่าเขียนเสือให้วัวกลัว นะคะ ลองนึกภาพนะคะว่า เราวาดรูปเสือ ให้กับ วัวให้วัวเนี่ยดูนะคะ วัวจะรู้สึกไงคะ วัวจะรู้สึกกลัวนะคะ เหมือนกับมีคนทำบางสิ่งบางอย่าง วาดรูปภาพให้เป็นเสือให้วัวกลัวเหมือนการข่มขวัญเนาะให้วัวนั้นกลัว ดังนั้นข้อนี้ถูกนะคะ เขียนเสือให้วัวกลัวทำไมข้อขอไข่ไม่ใช่ ข้อขอไข่ก็คือเหมือนทำให้กลัวเหมือนกันนะคะ เชือดไก่ให้ลิงดู แต่อันเนี้ยจะเป็นในลักษณะของทำให้ดูเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง เพื่อไม่ให้ลิงทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นเยี่ยงอย่างหรือเปล่า แต่ทำให้ดูเฉยๆให้เขากลัวแล้ววิ่งหนีไปนะคะ แต่อันนี้คือลักษณะของการเชือดให้ลิงดูแล้วลิงก็ไม่ทำตามนะคะ ก็เลยข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูนะคะ ข้อต่อไปข้อ 2ให้ลองทำกันดูก่อน ปึ๊บ หยุดไว้นะคะ เหมือนภาพจะสั่นๆ พร้อม ข้อ 2 ค่ะ ขี่ช้างจับตั๊กแตนค่ะ ข้อกอไก่เขาบอกว่าลงทุนมากแต่กลับได้ผลนิดหน่อย ขอไข่ทำงานที่ยากลำบากต้องใช้ความเพียรพยายามและอดทนมาก คอควาย ค้นหาสิ่งที่ยากจะค้นหาได้งองูทำสิ่งที่เสี่ยงต่ออันตรายเรามาดูที่งองูนะคะทำสิ่งที่เสี่ยงต่ออันตราย การขี่ช้างไปจับตั๊กแตนมันอันตรายไหมคะ ก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะแต่เหมือนกับว่าช้างมันจะตัวใหญ่ไปหน่อย แล้วเราจะลงไปจับตั๊กแตนก็จะแบบเหมือนใช้วิธีที่เวอร์วังไปหน่อยนะ แต่ไม่ได้อันตรายเนาะข้อนี้ตัดไปนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อคอควายค่ะ ค้นหาสิ่งที่ยากจะค้นหา การขี่ช้างจับตั๊กแตนเนี่ยมันไม่ได้ค้นหายากนะคะ มันก็เห็นตั๊กแตนอยู่ แต่มันใช้ผิดวิธีเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ค้นหาสิ่งที่ยากต่อการหา แต่สิ่งที่ยากต่อการค้นหานะคะ ข้อนี้กาไป ต่อไปค่ะ ข้อขอไข่ทำงานที่ยากลำบากต้องใช้ความเพียรพยายาม การจับตั๊กแตนเป็นสิ่งที่ยากลำบากหรือเปล่าคะ ไม่เนาะ ไม่จำเป็นต้องใช้ความเพียรพยายามขนาดนั้นนะคะ ข้อนี้กาไปค่ะ ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือ ลงทุนมากแต่กลับได้ผลนิดหน่อยลงทุนมากคือลงทุนไปขี่ช้างเลยนะคะ แต่กลับจับได้แค่ตั๊กแตนนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ลงทุนมากแต่กลับได้ผลนิดหน่อย ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะ จับตั๊กแตนนะคะปึ๊บข้อต่อไปข้อ 3 ค่ะ ถ้าทำได้ก็ทำไปก่อนเลยนะคะปึ๊บเราจะทิ้งไว้ให้นิดนึง แคปไปได้มาเริ่มกันเลยข้อ 3 นะคะ เธอก็ทำได้แค่จุดๆๆไม่มีทางที่เขาจะมาเป็นตัวจริงของเธอหรอก ลักษณะนี้เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ทำได้แค่จุดๆไม่มีทางที่เขาจะเป็นตัวจริง นึกถึงอะไรคะ นึกถึงการเป็นเมียน้อย เป็นชู้ เป็นชู้รักแบบนี้ไหมคะอันนี้จะเหมือนกับสำนวนใดเอ่ย คิดไว้ในใจสิคะ เป็นเมียน้อยเป็นชู้รักกอไก่ คางคกขึ้นวอค่ะ ขอไข่ จับเสือมือเปล่า คอควาย กินน้ำใต้ศอก งองู กินน้ำพริกถ้วยเก่าถ้าเป็นคางคกขึ้นวอเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของไปได้ดี มีชื่อเสียงแล้วก็เหมือนว่าเราจะลืมกำพืชเก่าของเรานะคะคางคกขึ้นวอข้อนี้กาไปค่ะ ข้อขอไข่ค่ะ จับเสือมือเปล่า ความหมายของการจับเสือมือเปล่า คือไม่ได้ลงทุนอะไรเลย แต่ก็ได้รับผลประโยชน์นะคะ ข้อนี้ไม่ใช่ข้อคอควายกินน้ำใต้ศอกเราจะเห็นบ่อยมากเลย ที่เขาจะเปรียบเปรยเมียน้อย หรือคนที่มาทีหลัง เรียกว่ากินน้ำใต้ศอกนะคะ ข้อนี้ลองเอาไปแทนในประโยคดูนะคะ เธอก็ทำได้แค่กินน้ำใต้ศอก ไม่มีทางที่เขาจะกลับ ไม่มีทางที่เขาจะเป็นตัวจริงของเธอหรอก ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ส่วนข้ององูกินน้ำพริกถ้วยเก่าคือเหมือนกลับมาหาเมียเก่านะคะ ไม่ถูกนะคะ ง่ายไหมคะ ไม่ยากเนาะ ต่อไปข้อที่4ลองทำดูนะคะ ที่จะค้างไว้ให้นิดนึง ให้แคป หรือว่าหยุด เริ่มเลยนะคะ ข้อ4แกมันไม่ทำอะไรเลย ก็ได้ทุกอย่างไปแบบนี้มันเรียกว่า จุดจุดจุด ข้อกอไก่ หัวล้านได้หวี ขอไข่ชุบมือเปิบ คอควาย กาคาบพลิก งองู ตกกระไดพลอยโจร ข้อไหนคะ ข้อขอไข่ค่ะ ชุบมือเปิบ ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ได้ทุกสิ่งไป เขาเรียกว่าการชุบมือเปิบนะคะ ส่วนข้อกอไก่ หัวล้านได้หวี คือได้สิ่งของที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะ ข้อกอไก่เนาะไม่ใช่ คอควายกาคาบพริก คือการใส่เสื้อผ้าสีแดงๆ หรือเสื้อผ้าที่มีสีแจ๊ดทั้งที่ผิวตัวเองเป็นสีดำสีคล้ำแบบนี้เขาจะเรียกว่ากาคาบพริกเนาะ ไม่ใช่เนาะ ข้ององูตกกระไดพลอยโจร ข้อนี้ เหมือนกับว่าเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น และจำเป็นต้อง อยู่ในเรื่องนั้นๆ ทั้งที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ข้อนี้กาไปเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่5ลองทำดูนะคะ ข้อนี้เริ่มทำค่ะ มีข้อที่ใกล้เคียงเยอะเลยนะคะ ข้อที่5เขาบอกว่าคนที่ต้องรับเคราะห์กรรม กับคนอื่นทั้งที่ไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องด้วยกอไก่ ปลาติดร่างแห ขอไข่แพะรับบาปคอควายตกกระไดพลอยโจร งองูถอยหลังเข้าคลองนะคะนี่มีเยอะๆมีหลายข้อเลยที่มันใกล้เคียงกับคำว่าต้องรับเคราะห์กรรมกับคนอื่นทั้งที่ไม่ได้มีส่วนร่วม มาดูข้ององูขึ้นไปเนาะงองูเขาบอกว่าถอยหลังเข้าคลอง สำนวนไทยนี้หมายถึงว่าการที่เรา ลงไปตกต่ำหรือถอยกลับไปในสมัยแต่ก่อนกลับไปในที่ที่ไม่พัฒนา หรือล้าหลังนะคะเขาเรียกว่าถอยหลังเข้าคลองเนาะข้อนี้ไม่ใช่นะคะต่อไปข้อคอควายเชื่อบอกไปแล้วว่าคอควายเนี่ย เราจะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่ เราไม่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกยังไงเราก็ต้องอยู่ในเหตุการณ์นั้นพลอยตกไปด้วยพลอยตกกระไดโจรไปด้วยทั้งที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะคะแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นการรับเคราะห์กรรมอย่างเดียวนะคะแต่เป็นเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เราเผลอเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเคราะห์กรรมเสมอไปในข้อนี้ไม่ใช่นะคะ จริงๆมันใกล้เคียงกับความหมายนะแต่อันนี้มันไม่ใช่เคราะห์กรรมอย่างเดียวนะคะขอไข่เขาบอกว่าแพะรับบาปอันนี้ก็ใกล้เคียงนะเหมือนรับเคราะห์กรรมนะคะแต่ว่าคำว่าแพะรับบาปเนี่ยคือมันจะเน้นว่ารับบาปแทนอีกคนด้วยนะคะต้องมีแทนอีกคนด้วยนะแต่อันนี้มันไม่ได้บอกว่าแทนอีกคน หมายถึงว่ารับเคราะห์ที่เราไม่ได้เกี่ยวข้อง นะคะดังนั้นข้อนี้ตอบ ข้อกอไก่นะคะปลาติดร่างแหนะคะไม่ใช่แพะรับบาปแพะรับบาปต้องมีอีกคนหนึ่งที่มารับบาปแทนนะคะตกกระไดพลอยโจรก็เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอาจจะเป็นเหตุการณ์ดีเหตุการณ์ร้ายอะไรอย่างนี้ไม่ได้เน้นว่าเป็นเคราะห์กรรมโดยเฉพาะนะคะ ข้อนี้ตอบ กอไก่นะคะปลาติดร่างแหนะคะใกล้เคียงกับความหมายมากที่สุดกว่าทุกๆข้อนะคะ ข้อต่อไปข้อที่6นะคะ ให้แคป แล้วก็ลองทำดูแล้วก็มาดูเฉลยนะคะพร้อมกันค่ะ ข้อที่6นะคะ ฉันอาจจะพูดตรงไปตรงมาขวานผ่าซาก แต่ไม่ได้มีพิษภัยอะไรแต่เขาที่พูดจาอ่อนหวานนี่สิเป็นภัยกับเธอที่สุด ข้อนี้ตรงกับสำนวนไทยข้อใดเอ่ยข้อกอไก่ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอไข่ขวานผ่าซากคอควาย ปากหวานก้นเปรี้ยวงองู มะนาวไม่มีน้ำข้อนี้ ถ้าเราวิเคราะห์ก็หลายข้อเลยที่เหมือนจะใช่ใช่ไหมคะที่เราอ่านมา ข้อแรกอย่างข้อแรกเขาบอกว่า อย่างข้อแรกมันเป็นสำนวนที่บอกว่า มะนาวไม่มีน้ำหมายถึงการพูด แบบแข็งๆทื่อๆ พูดแบบไม่น่าฟังนะคะเขาเรียกว่ามะนาวไม่มีน้ำมันก็เหมือนกับ คนแรกที่บอกว่าขวานผ่าซากอะค่ะอาจจะถูกใช่ไหมแต่ว่าเขาหมายถึงประโยคแรกและประโยคสองซึ่งข้อนี้มันไม่ตรงทั้งสองอันเนาะมันไม่ใช่ความหมายของทั้งสองประโยคมันแค่ประโยคเดียวอาจจะใช่ประโยคแรกก็ได้นะคะแต่ไม่ใช่ประโยคที่สองมันข้อนี้ตัดไป อ่ะปากหวานก้นเปรี้ยว ปากหวานก้นเปรี้ยวนะคะ หมายถึงคนที่สองนะคะ ที่เขาบอกว่าแต่เขาที่พูดจาอ่อนหวานนี่สิเป็นภัยกับเธอที่สุดก็คือปากหวานก้นเปรี้ยว แต่มันไม่ได้หมายถึงคนข้างบนด้วยที่พูดตรงไปตรงมาดังนั้นข้อนี้ตัดไปค่ะ ข้อที่ ข้อขอไข่นะคะ ขวานผ่าซากก็อาจจะเป็นคนแรกแต่ไม่ใช่คนที่สองดังนั้นข้อนี้ตัดไปข้อที่ถูกต้องก็คือ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย คนโบราณเขาเปรียบเทียบนะคะ กับคนที่ พูดตรงไปตรงมาแต่ไม่มีพิษมีภัย กับอีกคนนึงที่พูดจาอ่อนหวานแต่อาจจะเป็นพิษเป็นภัยได้ มีอะไรอยู่ข้างในคำพูดนั้นนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบ กอไก่ ยากขึ้นมานิดนึงไหมคะข้อนี้ อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นความหมายของทั้งสองประโยคเลย ประโยคที่1และประโยคที่2เลย ไม่ใช่ความหมายของประโยคที่1หรือประโยคที่2อันใดอันหนึ่ง แต่ทั้งสองความหมายนี้เลย หมายถึงน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายนะคะ ข้อนี้เป็นไงบ้างคะ ตอบถูกกันบ้างปะเอ่ย ต่อไปข้อ7นะคะลองดูข้อ7นะคะ เริ่มค่ะ ข้อ7บอกว่า บังคับเอากับผู้ยากจนที่ไม่มีจะให้กอไก่บอกว่าทำนาบนหลังคน นะคะ ขอไข่ผีซ้ำด้ำพลอยคอควายรีดเลือดกับปูงองูหน้าเนื้อใจเสือ บังคับเอากับคนที่ยากจนที่ไม่มีจะให้นะคะจะเป็นคำไหน มีใกล้เคียง2ข้อเนาะที่เหลือก็น่าจะไม่เท่าไหร่เนาะ งองูเขาบอกว่าหน้าเนื้อใจเสือ หน้าเนื้อใจเสือเชื่อไม่ได้พี่เสกเคยบอกจำคำนี้จำประโยคนี้ได้ไหมคะหน้าเนื้อใจเสือหมายถึง คำพูดคำจานะคะดูมีเมตตาแต่จิตใจข้างในคือโหดร้ายนะคะคือหน้าเนื้อใจเสือนั่นเองนะคะข้อนี้ผิดเนาะไม่ได้บังคับเอาเงินจากคนจนที่ไม่มีจะให้นะคะต่อไปรีด เลือดกับปู อันนี้เอาไว้ก่อนนะเผื่อจะใช่นะคะต่อไปค่ะขอไข่ค่ะผีซ้ำด้ำพลอย ผีซ้ำด้ำพลอยเป็นสำนวนที่บอกว่ามีเคราะห์มีสิ่งโชคร้ายอยู่แล้วแล้วก็โดนสิ่งโชคร้ายเข้ามาซ้ำอีกคือหมายถึงผีซ้ำด้ำพลอยนะคะอันนี้ไม่ใช่เนาะกาไปทีนี้ทำนาบนหลังคนกับรีดเลือดกับปูเนี่ย รีดเลือดกับปู มันก็ใกล้เคียงอันนี้ก็ใกล้เคียงแต่คำว่าทำนาบนหลังคนน่ะเขาแค่บอกว่าเอาผลประโยชน์จากคนอื่น นะคะซึ่งมันไม่ได้บอกว่าคนอื่นที่ว่าเนี่ยไม่มีจะให้ เนาะ คนอื่นอาจจะมีให้หรือไม่มีให้ก็ได้ แต่ความหมายข้อนี้คือ เอาผลประโยชน์จากคนอื่นนะคะ ดังนั้นข้อนี้ ตัดไปเนาะข้อที่ถูกต้องคือ รีดเลือดกับปู ทั้งที่ปูเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีเลือดนะคะ เราก็พยายามไปรีดมันออกรีดมันออก เขาก็ไม่มีให้อยู่ดี ก็เหมือนกับสำนวนที่ว่าบังคับเอากับผู้ยากจนที่ไม่มีจะให้ ดังนั้นข้อนี้ถูกต้อง นะคะ ต่อไปค่ะข้อ8ค่ะ มีแค่8ข้อนะคะ ชุ่มฉ่ำไม่เยอะเกินไปนะคะ จะได้ไม่น่าเบื่อเนาะ เยอะเกินไปเราอาจจะง่วงนอนนะเชื่อก็เลยมาแค่นี้นะคะ ข้อนี้เฉลยค่ะ วัวใครเข้าคอกคนนั้น อันนี้ต้องรู้ความหมายนะ teacher ว่าเดาค่อนข้างจะ ยากเนาะ ต้องไปอ่านความหมายมานะคะกอไก่เขาบอกว่าของใครของมันรับผิดชอบของตัวเองนะคะขอไข่เขาบอกว่ากรรมใดใครก่อก็ย่อมได้รับผลกรรมนั้นคอควายไปไกลแค่ไหนย่อมจำทางกลับได้ งองูสอนสิ่งที่เขารู้ดีหรือถนัดอยู่แล้ว ตัดออกเลยข้อที่งองูไม่น่าใช่เนาะสอนสิ่งที่เขารู้ดีและถนัดอยู่แล้วน่าจะเป็นสำนวนที่ว่า สอนจระเข้ว่ายน้ำเนาะอันนี้ไม่ใช่เขาบอกว่าวัวใครเข้าคอกนั้นนะคะ ก็กาไปนะคะคอควายต่อไปค่ะ ไปไกลแค่ไหนย่อมจำทางกลับบ้านได้อันนี้ใช่ไหมคะวัวใครย่อมเข้าคอกนั้น ก็เหมือนกับว่าวัวมันออกไปแล้วเข้าคอกนั้นปะคะ ข้อนี้ก็ไม่ใช่อีกนะคะ ความหมายที่ถูกต้องของมันก็คือ กรรมใดใครก่อกรรม ก็ย่อม ได้รับผลกรรมนั้น ตรงกับสำนวนไทยที่ว่าวัวใครเข้า คอกคนนั้นนะคะ ข้อนี้ถูกต้อง ส่วนข้อนี้ ของใครของมันรับผิดชอบของตัวเองก็ไม่ใช่นะคะความหมายของคำว่าวัวใครเข้าคอกของคนนั้นก็คือใครทำกรรมไหนก็ได้รับคำกรรมของตัวเองนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ข้อสอบสุภาษิต ที่ฉันนำมาฝาก ทำได้กันบ้างหรือเปล่า เป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ teacher ด้วยนะคะ teacher จะได้ทำคลิปออกมาเยอะๆนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Good night ค่ะ